สวัสดีค่ะจากยายสนชีวิตในฟินแลนด์นะคะพี่น้องค่ะวันนี้ก็เจอกันอีกสักหนึ่งคลิปนะคะพี่น้องค่ะวันนี้ยายสนก็จะพาไปตลาดค่ะไปตลาดโดยกับรถที่ว่าไม่ต้องเติมน้ำมันค่ะรถประหยัดน้ำมันค่ะเดี๋ยวมาชมกันค่ะ มาดูว่ารถที่ไม่ต้องเติมน้ำมันเป็นยังไงเนาะค่ะพี่น้องค่ะโดยยายสนจะ พาพี่ๆน้องๆมารับดูรับชมนะคะพี่น้องค่ะไม่ต้องเติมน้ำมันค่ะ ไม่ต้องเติมน้ำมันค่ะไม่ต้องเติมน้ำมันค่ะระวังตุลารับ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 ตุลาไม่ได้ไป เออรถไม่ต้องเติมน้ำมันค่ะ ไม่ต้องเติมน้ำมันค่ะไปแล้วค่ะ รถที่ไม่ต้องเติมน้ำมัน ค่ะอันนี้ขอขอโทษขออภัยนะคะยายสนก็ถ่ายให้ดูว่ามันคืออะไร พื้นรองเท้าค่ะพื้นรองเท้าก็ต้อง เป็นพื้นอย่างกันนี่ค่ะเป็นดุมเป็นหนามค่ะ เป็นดุม ใช้แบบมีดุมมีหนามค่ะถึงจะ ถึงจะเดินได้ในตอนนี้ เพราะว่าหิมะมันละลายแล้วค่ะมันเริ่มติดบวกแล้วค่ะแค่ไม่กี่วัน อาทิตย์ที่แล้วยังติดลบอยู่เลยค่ะตอนนี้บวกหิมะละลายแล้วก็เป็นน้ำแข็งค่ะ เราก็ต้องใส่รองเท้าแบบนี้ค่ะที่มีหนามมีดุมอย่างนี้ค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะมาไปกับตลาดกันค่ะมาไปกับรถไม่ต้องเติมน้ำมันค่ะไม่ต้องเติมน้ำมันค่ะ เรามาเดินทางไปกันค่ะ ประหยัดน้ำมันค่ะรุ่นนี้ประหยัดน้ำมันค่ะประหยัดน้ำมัน มันก็กันลื่นกันล้มกันอะไรได้เนาะค่ะเนาะเพราะว่าเดินช่วงนี้มันก็เดินยากหิมะมันละลายแล้วค่ะพี่น้องค่ะเราก็ต้องใช้ตัวนี้แหละค่ะช่วยค่ะ มันจะเป็นลักษณะนี้ค่ะเดี๋ยวยายสนถ่ายให้ดูนะคะคนไหนที่เคยเข้ามาแล้วคลิปเก่าๆก็อาจจะเห็นแล้วนะคะเนาะอันนี้ยายสนกำลังจะไปตลาดค่ะก็มาดูกันค่ะก็ ใช้ตัวนี้แหละค่ะเป็นตัว ช่วยค่ะตัวช่วย ที่ไม่ให้ ลื่นแล้วก็หกล้มนะคะพี่น้องค่ะ มันก็จะมีตัวถ่อของมันอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็เหยียบตรงนู้นค่ะ ตรงนั้นก็ใส่ ถุงอาหารได้ค่ะพี่น้องค่ะ ก็ดูสิคะทำไมถึงใช้รถถ่อกันอย่างกันนี่ค่ะพี่น้องค่ะเราจะเดินไปได้ยังไงคะถ้า เราไม่ใช่ ตัวช่วยนะคะ ช่วยพยุงที่ไม่ให้หกล้มนะคะพี่น้องค่ะเห็นไหมคะ มันเป็นน้ำแข็งแล้วค่ะ พี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ทั้งหลายที่เคยเข้ามาดูคลิปเก่าๆก็อาจจะเห็นเนาะว่ายายสนอธิบายไปว่าจริงไหมคะ ช่วงติดลบอยู่มันก็เป็นฝุ่นหิมะอยู่ค่ะมันก็เดินได้แต่อีตอนนี้มันติดบวกแล้วจะละลายเป็นน้ำพอละลายเป็นน้ำแล้วพอติดลบมันก็เป็นน้ำแข็งอย่างนี้แหละค่ะที่ยายสนอธิบายให้พี่ๆน้องๆได้ฟังคลิปก่อนๆเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้ดันรถขึ้นมอพี่น้องเอ้ยเหนื่อยมาก ตีหอบเลยยายสน ถนนก็เป็นน้ำแข็ง ก็ต้องเอารถถอนี่แหละค่ะช่วย ดันขึ้นมอ แต่ยังดีที่มันลื่นไหล เดี๋ยวค่อยดูตอนลงมอนะคะพี่น้องจ๋า จะลงมอแล้วค่ะ อุ้ยหวาดเสียวมากไม่กล้า ยายกนยายสนไม่กล้าเสี่ยงเพราะว่ามันไหลลงมอ ไม่กล้าเสี่ยงค่ะ ไม่กล้าเสี่ยงยืนบนนี้ ถ้ายืนบนนี้นู่นสงสัยกำแพงบ้านนู่น กำแพงบ้านเพื่อนบ้านนู่นละมั้งพี่น้องจ๋าถ้ายายสนขึ้นยืนบนนี้นะมันไหลลงมอเนี่ย ถ้ามันไหลลงมอสงสัยนู่นแหละค่ะ <laughs> กองหิมะข้างบ้านนู่นแหละ ข้างบ้านเพื่อนบ้านนู่นละมั้ง ไม่กล้าขึ้นยืนแล้วก็ไหลลงมอค่ะพี่น้องค่ะกลัวค่ะกลัวหัวขมำค่ะเดี๋ยวตับแตกค่ะเดี๋ยวไอ้นี่กระแทกท้องตับแตกเอา เห็นไหมคะ เจอช่วงไหนเป็นกรวดเป็นหินก็มันก็ยังไม่ไหลลื่นดีเนาะค่ะเนาะมัน ต้องไปตรงที่มีน้ำแข็ง ดูค่ะดูเป็นก้อนน้ำแข็งแล้วค่ะ พออุณหภูมิบวกแป๊บเดียวเท่านั้นแหละค่ะ เพราะว่าหิมะมันก็เป็น เบาๆเป็นเป็น ฝุ่นเป็นละอองเบาๆลงมาเนาะค่ะเนาะทีนี้ พอเจอความอุ่นแป๊บเดียวมันละลายเลยค่ะถ้าพี่ๆน้องๆเคยเข้ามาดูในคลิปก่อนๆที่ยายสนถ่ายทำให้ดูก็อาจจะเห็นเนาะค่ะอันนี้ มันละลายเห็นไหมคะใต้พื้นก็จะเป็นน้ำแข็ง รถบรรทุกฟืนยาวมากค่ะ อันนี้จะบรรทุก พวกฟืนพวกต้นไม้ค่ะ ต้นสนหนาวกับต้นคริสต์มาสค่ะ ยาวมากค่ะ ยาวมาก อันนู้นก้อนใหญ่ก็กำลังจะเทลงมาแล้วค่ะ แล้วก็อันตรายมากค่ะ ไม่กล้าเดินไปใกล้เลยค่ะ ค่ะยายสนก็ขอกราบขอบพระคุณนะคะ พี่ๆน้องๆทั้งหลาย เอฟ ซี ทั้งหลาย ที่ได้เข้ามาชมยายสนชีวิตในฟินแลนด์จนจบคลิปนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปหน้านะคะ กราบขอบพระคุณค่ะ ที่เข้ามาชมจนจบคลิปค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ